อย่างหนึ่งที่ที่หนูรู้สึกว่าสิบปีที่ผ่านมาคือ มันมีหลายเรื่องหลายราวที่จะทำให้เราแบบอาจจะ มีคิดวอกแวกไปหรืออยากจะจบอยากจะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหนูว่า ความรักหนูไม่ได้รักแค่คนนี้ หนูกลายเป็นหนูรักครอบครัวเขาไปแล้ว เข้าใจครับหนูจะรักครอบครัวเขาโดยที่หนูจะไม่อยู่กับลูกสาวเขาไม่ได้หนูต้องรักลูกสาวเขาก่อนเพราะฉะนั้นแต่หนูรักลูกสาวเขาแล้วหนูกลายเป็นรักพี่ชายเขาหนูรักโกเขาหนูรักแม่เขารักอาเจก
ค่ะ
อาซิมอาอึ้มอาแม่ โกน้องอาทรหนูรักรักทั้งครอบครัวกลายเป็นแบบ เวลาจะมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะนึกถึงแล้วว่า เฮ้ย ถ้าจะเราจะเลิกกันเราไม่ได้เลิกกับแค่คุณสุภัคจารุตานันท์
ไปหาที่บ้าน
หนูมีลูกยากแต่ในอนาคตถ้าเกิดมันจะมา ก็ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิต
อา
คือหนูจะบอกว่าทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะ จะบอกทุกคนก่อนว่าทางทางทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างหนึ่ง ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูรักผู้หญิงคนนี้โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นโก๊ะตี๋อารามบอย ช่วงแรกๆที่เราเจอกันครับหนูชีวิตติดลบครับ หนูเป็นหนี้เป็นสิบล้านตื่นเต้นไหมหนูว่าเจ้าสาวตื่นเต้นมากกว่าหนู
อื
นะครับคือหนูก็จะถามว่าตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าคนเราไม่เคยใช้ชีวิตคู่นะแล้วก็
ม
อย่างที่บอกว่ามันก็รอมานานแล้วอะนะฮะหนูต้องหนูจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามพี่ๆนักข่าวว่าโก้แต่งเมื่อไหร่โก้แต่งเมื่อไหร่ ตอนนี้แต่งแล้วนะครับ <laughs> มีเมียเป็นของตัวเองแล้วครับผม
โอ้ <laughs> ค่ะ ก็นาน นานค่ะพี่ แต่ว่า เออ วันเนี้ยมาถึงแล้วค่ะ ก็ ก็ยินดี ดีใจที่ยังอยู่ข้าง ๆ เขาค่ะ <laughs>
ก็เอ่อเป็นพิธีการเกี่ยวกับทางจีนนะครับก็ก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกคือถ้าเราภาษาแบบบ้านๆเราไทยก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะรดน้ำสังนะฮะแต่ว่าเราก็มีการตักบาตรนะครับตักบาตรแล้วก็แห่ขันหมากมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ญาติทั้งฝั่งของน้องกวางแล้วก็ฝั่งของหนูนะครับแล้วก็มีพิธี
ใช่
ยกน้ำชา
ค่ะ
นะครับเป็นของคนจีนก็คือพิธีกวางเขาบอกว่าขอเป็นพิธียกน้ำชาได้ไหมเราก็บอกได้แล้วเราก็ถามเขาว่าถ้าบางคนไม่กินน้ำชากินน้ำกาแฟกินน้ำส้มอย่างเงี้ยบางคนกินนมอีแป้หัวเราะอะไร อะไรเงี้ยเราก็ก็ก็เป็นพิธีทางจีนเพราะว่ากวางเป็นเป็นลูกคนจีน
ค่ะ
เมื่อเช้า moment ที่เสียน้ำตาคือ moment ที่อาต่อยอวยพรแหละ
อืม
นะครับที่อาต่อยกับแม่แตงนะครับหนูก็เหมือนนับถือเคารพเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับเขาก็ไปเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเหมือนคู่คู่พิธีอะครับไปปูเตียงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็
ใช่ๆ
ครองเรือน แล้วก็ แบบ เขาเรียกอะไรอะแสดงแสแสดงคู่มงคลว่าเออ
คู่มงคลอืม ใช่ค่ะ
การ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า กวางเป็นลูกคนสุดท้อง เป็นเขาเรียกว่าไข่แดง พี่ชายห้าคน พี่ชายห้าคนมีลูกสาวเป็นเป็นลูกคนเล็กคนเดียว
คนเล็กสุดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจใช่ไหมว่าคนเล็กจะถูก
ค่ะ
spoil จากพี่ผู้ชายทั้งหมด
อืม
และแบบ เราก็รู้สึกว่าเราดูแลครอบครัวมา ทั้งชีวิตบางทีมันก็จะมีตรงเนี้ยคือเขาก็ต้องแบบกูอยากได้แล้วกูต้องได้อย่างเงี้ย คือหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งชีวิตฉันก็เป็นคนชี้นิ้วสั่งคนในครอบครัวกันมาโดยตลอด
อืมค่ะ
มันก็จะแบบจะมี contrast กันนิดๆก่อนนะเนี่ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่หนูรู้สึกว่าสิบปีที่ผ่านมาคือ มันมีหลายเรื่องหลายราวที่จะทำให้เราแบบอาจจะ มีคิดวอกแวกไปหรืออยากจะจบอยากจะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหนูว่า ความรักหนูไม่ได้รักแค่คนนี้ หนูกลายเป็นหนูรักครอบครัวเขาไปแล้ว
อืม
เข้าใจครับหนูจะรักครอบครัวเขาโดยที่หนูจะไม่อยู่กับลูกสาวเขาไม่ได้หนูต้องรักลูกสาวเขาก่อนเพราะฉะนั้นแต่หนูรักลูกสาวเขาแล้วหนูกลายเป็นรักพี่ชายเขาหนูรักโกเขาหนูรักแม่เขารักอาเจก
<laughs> ค่ะ
อาซิมอาอึ้มอาแม่
อืม
โกน้องอาทรหนูรักแบบรักทั้งครอบครัวกลายเป็นแบบ เวลาจะมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะนึกถึงแล้วว่า เฮ้ย ถ้าจะเราจะเลิกกันเราไม่ได้เลิกกับแค่คุณสุภัคจรุตานันท์
ไปหาที่บ้าน
เราต้องเลิกกับ คุณนี้คนนี้คนนี้คนนี้แล้ว สายสายสายสัมพันธ์สิบปีที่เรารู้จักกันมาเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เขาจะเสียใจกับเราไหมถ้าสมมติว่าเราไม่เราตัดสินใจที่ไม่อยู่ตรงนี้รู้ก็เลยว่าเอ้ย มันแค่นิดเดียวเองอะบางทีปัญหามันแค่นิดเดียวเองอะเราทำให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้น ก็ก็เนี่ยอันนี้เป็นมันเป็นวิธีที่หนูยึดถือมาว่าเออหนูไม่ได้แต่งงานเฉพาะกับกวางหนูแต่งงานกับครอบครัวเขา
ใช่ อา ใช่ค่ะ <chuckles> อะไรนะคะ? ดีใจ คือกวาง กวางก็อยากเห็นเขายิ้มอยู่แล้ว อะไรเงี้ย เออ ตั้งแต่แบบ ถ้า ถ้าถามของกวาง คือ กวางรู้ว่า เออ กวางเป็นห่วงคนนี้มาก เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ แบบที่พี่โก๊ะเป็น แล้วตอนนั้นแบบโรงบาลแบบแน่นมาก อะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นคือแบบกวางรู้เลยว่า กวาง กวางทิ้งคนนี้ไม่ได้อะ เออ กวาง กวางนั่งเฝ้าเขา สองสาม วันนั้น ที่ตอนนั้น เอ่อ ผลยังไม่ออก ใช่ไหมคะ แล้วก็ รอแล้วรออีกอะพี่ คือแค่แจ้งเราใช่ๆ
ช่วงที่หนูเป็นช่วงที่หนูเป็นโควิดอ่ะมันรอแล้วรออีกแล้วเขาใส่แมสประมาณสามสี่ชั้นแล้วก็นั่งเช็ดตัวหนูหนูตัวร้อนอ่ะ
ใช่ทั้งวัน สามวันน่ะใช่
โรงพยาบาลไม่มีอ่ะ
คือเข้าใจตอนนั้นยังไม่มีใคร เขาอยากจะ
มันไม่มันมันยังหาโรงพยาบาลไม่ได้แต่ว่าไข้หนูขึ้นแล้วแบบเขาก็ถอด
ทุกอย่างเลย ใช่
เชื่อหนูไหมว่าหนูถอดหนูถอดเสื้อผ้าหมด
ตอนนั้นมันไม่กลัวแล้วค่ะ
มันร้อนทั้งตัว
<laughs>
แล้วเขาก็นั่งเช็ดตัวเช็ดอะไรเราก็บอกว่า
ใช่ๆ
ออกไปก่อนเดี๋ยวมันติด
ใช่
แต่เขาก็ไม่ติดตอนนั้นเขาก็ไม่ติด
ใช่ๆเออ ก็ไม่ติดก็จะจะโทรหาพี่ยุทธ
นะครับไม่ได้ติดตอนนั้น
โทรหาอาต๋อย โทรหาใครก็ไม่ให้โทร เพราะกลัวแบบไปรบกวน แล้วตอนนั้นก็ยุ่งทุกคน ใช่ไหมคะทุกอย่างมันชุลมุนมาก
เราไม่อยากให้ไปรบกวนใครไงเราก็รู้สึกว่าแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมันต้องถ้าย้อนกลับไปเอาจริงนะตอนนี้มันรู้สึกมัน
อันตรายมาก
มันชิวๆแล้วถูกไหมกับโควิดแต่ตอนนั้นน่ะคิดดูเลยหลังจากพี่ค่อมเสียแค่สามอาทิตย์อ่ะ
ใช่ ใช่ ๆ
แล้วหนูเป็นโควิดแล้วแบบในใจเราอ่ะ กูแล้วเหรอวะ
ใช่ๆๆ
ถูกป่ะโควิดตอนนั้นมันร้ายแรงมากคือใครเป็นก็มีโอกาสตายได้
ใช่ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่าเออมัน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 ผ่านช่วงนั้นมาก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันหนักนะหนักพอสมควรกับกับณตอนนั้น
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ คือสำหรับเขาอะกวางไม่เคยถาม แต่ถ้าพี่ ๆ ถามกวาง กวาง กวางรู้ใจตัวเองว่า เออ เรา เราไม่กลัวเนาะ แบบไม่กลัวที่เราจะเป็นอะไรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้เรา plan อะไรยังไงต่อไปบ้าง
อ๋อ
เอ่อต้องบอกก่อนว่า plan อย่างหนึ่งที่หนูไม่อยากให้ถามนะครับแล้วก็ไม่อยากให้พูดเลยนะครับก็คือเรื่องมีลูก
อืม
หนูพูดตรงนี้เลยกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าหนูมีลูกยากแต่ในอนาคตถ้าเกิดมันจะมาก็ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตคือรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าพูดกับหนูเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นปมด้อยในชีวิตหนูอย่างหนึ่งที่หนูหาให้ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมฮะหนูก็บอกกับกวางแหละเฮ้ยถ้ามีลูกไม่ได้ก็อยู่กันของสองคนตายายเนาะ
อา ใช่ ใช่ backpack เดี๋ยวไว้ backpack ไปเที่ยว
คือแบบ backpack ไปเที่ยวอยากไปประเทศไหนก็ไปกันแล้วก็เออไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็พยายามบอกกับกวางว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะมีพยายามมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะพากวางไปเที่ยวนะ
ค่ะ <chuckles>
จะพาไปประเทศนี้จะพาไปนี่นี่ไปไปที่เราอยากไปกันอะตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ไหมวันนี้แบบเอาเป็นคู่ชีวิตเราและสิบปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้ววันหลังจากวันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอีกสถานะหนึ่งของเรา
อ๋อ เออ สำหรับกวางคือก็ บอกอะไรพี่โก๊ะเหรอ หนูรักเขา <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้พี่ คือ เออ ทั้งหมดแหละเนาะ กวางว่าคนเราอยู่ด้วยกันน่ะ ยังไงก็คือต้องรักกันน่ะ ถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งไม่รักแล้ว อะไรเงี้ย ก็คือไม่ว่าจะยังไงกวางว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะ อืม รักอะไรในตัวเขาเหรอ อย่างหนึ่งคือกวางว่าเขาเหมือนคุณพ่อกวาง คือเขาเป็นคนขยัน อา ไม่อายทำกิน อะไรอย่างเงี้ย คือกวางลูกคนจีนอะนะคะ ดังนั้นคือแบบพ่อกวางก็จะทำอย่างเงี้ยตั้งแต่กวางเล็ก ๆ กวางก็เห็นเขาทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคพี่โก๊ะเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ที่อ่า
แ <chuckles> เขิน
อดทน อดทนในบางเวลาที่ที่ที่มันจะต้องต้องการความอดทนอะนะ
ค่ะ
คือต้องบอกกับพี่ๆทุกคนว่าโอเคหนูเข้าใจบางคนอาจจะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็จะมีคอมเมนต์มาใช่สิมึงมึงมีตังค์เขาก็เขาก็เอามึงหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คือหนูจะบอกว่าทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะจะบอกทุกคนก่อนว่าทางทางทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูรักผู้หญิงคนนี้โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นโก๊ะตี๋อารามบอย
<chuckles> อืม
ช่วงแรกๆที่เราเจอกันครับหนูชีวิตติดลบครับ
อืม
หนูเป็นหนี้เป็นสิบล้านนะครับแต่ว่าช่างมันเถอะว่าจะเป็นหนี้เพราะอะไรช่างมันไม่ต้องไปรู้แต่ว่าคิดดูว่าแรกๆอ่ะปีแรกสองปีแรกอ่ะกวางชวนหนูไปกินข้าว
ค่ะ เจอกันวันแรกค่ะพี่
เออ
ชวนกินติ่มซำ ก็ไปกิน เจอกันครั้งแรกเลยนะคะ แล้วคือโอเค ตอนนั้นกวางอาจจะเคยทำสไตลิสต์ที่พี่ๆรู้มาบ้างแล้ว เจอกันจากนอกจากงาน แต่ที่ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วกินติ่มซำประมาณทุ่มครึ่งกวางเสร็จงานมา สั่งเต็มเลยพี่ กินหมดละ เก็บตังค์กับน้องเขานะ ก็แบบเฮ้ย คือแบบว่าคักเดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งมาเจอเธอ เธอให้เขาเก็บตังค์ฉัน <laughs>
จริงจริงครั้งแรกคือแบบณตอนนั้นเนี่ยหนูพูดตอนนั้นหนูเป็นหนูเป็นหนี้บัตรเครดิตบูโรอ่ะเป็นเครดิตเครดิตบูโรแล้วก็เป็นหนี้ เยอะมากแล้วแบบว่าครั้งนั้นครั้งเดียวที่เขาเลี้ยงหนูแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาชวนหนูหนูก็จะไม่ว่าง
ใช่
ไม่ว่าง
เขิน เออ ไม่ยอมไป
ไม่ว่างเลยติดงานไม่ว่างเลยติดงาน
ค่ะ
จนหลังๆเขาก็เริ่มงอนอ่ะผู้หญิงอ่ะชวนไปดูหนังก็ไม่ไปกินข้าวก็ไม่ไปมึงเป็นอะไรของมึงอะไรเงี้ยบอกว่าเขาบอกเอาจริงๆนะ ผมไม่มีตังค์ครับ
อืม อืม
ผมไม่มีตังค์กวาง หนูเชื่อว่าเขาก็ไม่เชื่อหรอกตอนนั้นอ่ะ แต่หนูบอกว่าหนูพูดความจริงว่าผมไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ยผม ผมพยายามขายโน่นขายนี่เพื่อเพื่อเพื่อ
<chuckles>
ปลดหนี้ก้อนนี้ถ้าคุณโอเคที่จะรอโอเค แต่ถ้าคุณไม่โอเคเดินจากไปได้เลยหนูพูดตรงๆว่า
อืม
คือหนูพูดกับเขาเสมอนะ อะไรก็แล้วแต่อย่าทำให้หนูรู้สึกว่าเป็นคนโง่ หนูจะพูดกับเขาเสมอว่าวันใดถ้าคุณหมดรักในผู้ชายคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีคุณค่ากับตัวคุณแล้วเดินมาบอกกันตรงๆแล้วเดินจากไปหนูจะไม่ว่าจะไม่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหนูพูดกับเขาเสมอเพราะฉะนั้นหนูบอกว่า หนูก็บอกเขาแหละว่าว่าเออมันไม่มีสุดท้ายแล้วเขาก็รู้ความจริงว่าหนูไม่มีจริงๆช่วงนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝ่าฟันไปมันเป็นสิบปีแล้วอะตอนนี้มันมันทุกอย่างมันกลับมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ก็ก็คือได้ได้ได้ใจเขาด้วยเออเขาเขาคงรักเราจริงๆแหละเพราะว่าถ้าเขาถ้าผู้หญิงต้องการเงินอะถูกไหมถ้าผู้หญิงที่ต้องการผู้ชายที่ใส่รวยหน่อยก็จะไม่อยู่แล้ว เพราะตอนนั้นเราไม่มี
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ